สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจแตะลอดดากซ์นะครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับครับคืนนี้มีบอลใหญ่ให้ได้ลุ้นกันเยอะเหมือนเดิมนะฮะ เราไปเริ่มกันที่บิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกครับ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับกับยองเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับ ก็ สองทีมนี้อยู่ในช่วงที่ ฟอร์มเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยโอเคสองนัดล่าสุดอาจจะไม่แพ้ก็จริงนะฮะ แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นการเจอกับทีมที่ฟอร์มไม่สม่ำเสมอทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลนะลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับแล้วตอนนี้เกมรุกกำลังยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องยิงเป็นกอบเป็นกำแบบนี้ล่าสุดถล่มแมนเต็ดมาสี่ประตูต่อศูนย์ไม่ไว้หน้าเลยนะครับในศึกแดงเดือดนั่นเองนะครับแล้วก็ ผลงานในบ้านเกมลีกของพวกเขานี่มันไร้เทียมทานไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะสบายๆเลยนะครับกับเรท หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อลิเวอร์พูลได้เลยนะครับตัวต่อมาครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮมนะฮะเชลซีนัดที่แล้วแพ้อาร์เซนอลมาสองประตูต่อสี่ก็จริงนะครับแต่เราสังเกตได้เลยนะครับ ว่าวันไหนที่เชลซีเนี่ยมีผลการแข่งขันที่ไม่ดีในนัดก่อนหน้าเนี่ยนัดต่อมาพวกเขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยที่แพ้ให้กับเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อสามคาบ้านในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะครับพวกเขาแก้ตัวด้วยการถล่มซาแธมป์ตัน หกศูนย์ ในนัดต่อมานะ โทมัส ทูเคิลนี่ไป bomb ลูกทีมเลยนะครับคือเล่นเกมรับมันห่วยแตกในเกมที่เจอกับราชันนะครับก็เลยทำให้นัดต่อมาเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบสนองที่เป็นไปในเชิงบวกรวมไปถึง นัด ที่สองของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะที่พวกเขาบุกไปเชือดเรอัลมาดริดสามประตูต่อหนึ่งทำให้ต้องต่อเวลาก่อนที่จะชนะไป สามสอง ก็ไม่พอนะครับถือว่า ผลงานของพวกเขาเนี่ยมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้โทมัส ทูเคิลจะต้องแก้ปัญหาในเกมรับได้นะครับจะไปกระตุ้นลูกทีมให้กลับมาให้ได้ได้อย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงนัดที่แล้วเนี่ยผมว่านะไอ้ที่แพ้อาร์เซนอล สี่สอง เนี่ยเพราะว่าตีโกซินวาไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับแล้วก็เลยทำให้มันไม่มีผู้บัญชาการในเกมรับนะฮะมานัดนี้เนี่ยผมว่าตีโกซินวาก็จะต้องกลับมาเป็นตัวจริงเลยครับแล้วก็เชื่อว่าจะทำให้เกมรับมันแกร่งกว่าเดิมเจอกับเวสต์แฮมที่ นาทีนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นทีมที่มันยังยังหาความสม่ำเสมอไม่เจอนะเพราะว่าล่าสุดนี่ก็ทำได้แค่เสมอกับเบิร์นลี่ในบ้านนะครับดูแลเวสเชลซีเนี่ยเป็นบอลที่ผมว่ามีมีมีอาวุธหนัก มากกว่านะครับ โอเคกองหน้ามันอาจจะยิงไม่ได้นะแต่มันก็ยังมีทีเด็ดในเรื่องของวิงแบ็กนะครับไม่ว่าจะเป็นรีซเจมอะไรพวกนี้นะครับยังสามารถสอดขึ้นยิงประตูได้อยู่รวมไปถึง false nine อย่างคายฮาแวร์ตซ์นะครับยังเป็นทีเด็ดได้เมสันเมาท์พวกนี้ก็ทำประตูดีนะครับผมดูแล้ววันนี้ น่าจะเป็นเชลซีนะที่กลับมาชนะอีกครั้งในเกมนี้เชือดเวสต์แฮมได้ครับเรท ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเชลซีได้เลยนะครับตัวต่อมาเนี่ยผมมองไปที่เบิร์นลี่นะครับเบิร์นลี่มีโอกาสดีครับที่จะขยับอันดับนะฮะจากอันดับ สิบแปด ของตารางขึ้นมาอันดับ สิบเจ็ด ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะคู่แรก เอเวอร์ตัน ตอนนี้ประจำการอยู่อันดับ สิบเจ็ด มีโอกาสจะแพ้สูงนะฮะในการที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วเบิร์นลี่เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะ ฉวยโอกาสตรงนี้นะครับในการแซงเอเวอร์ตันขึ้นมานะครับก็กับ เรทเสมอเสมอกับการเล่นในบ้านเจอกับวูฟแฮมตันซึ่งแพ้นอกบ้านมาสามจากสี่เกมหลังสุดเนี่ยผมว่าเบิร์นลี่วิ่งวิ่งแบบไม่คิดชีวิตแน่นอนนะครับปกติเขาเล่นในบ้านนี่ก็วิ่งสู้วิ่งบู๊กันดีอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้ผมว่าน่าจะวิ่งเพิ่มอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะวูฟแฮมตันได้นะครับเบิร์นลี่น่าเชียร์ครับกับเรทเสมอแล้วก็แรงจูงใจที่ค่อนข้างสูงนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยผมมองไปที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสตุตการ์ดนะครับสองทีมนี้เป็นทีมที่อยู่ในชะตากรรมเดียวกันนั่นก็คือการหนีตกชั้นนั่นเองนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินล่าสุดบุกไปชนะเอาส์บวกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์กำลังมั่นใจแล้วครับและกลับมาเล่นในบ้านด้วยนะฮะผมว่าน่าจะเอาชนะสตุตการ์ดที่ฟอร์มมันขาดความสม่ำเสมอได้นะครับแล้วก็ดูเป็นบอลที่ไม่ค่อยมีทีเด็ดอะไรนะครับผมว่าแฮร์ธ่าน่าจะบดได้กับเรทเสมอนะครับอยู่แฮร์ธ่าเบอร์ลินได้เลยนะครับสี่ตัววันนี้จัดมาให้ครับที่ลิเวอร์พูลนะฮะ เชลซีนะครับเบอร์ลี่แล้วก็แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ